สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะ หม่อมจะพาเพื่อนๆมาชมบ้านสวนโบราณ หรือจะเรียกอีกอย่างว่าบ้านนอกแถวเชียงใหม่ก็ได้ค่ะ ช่วงนี้หม่อมยังอยู่เมืองไทยก็เลยอยากจะมาถ่ายทอดเรื่องราวการกลับบ้านในครั้งนี้ให้ทุกคนได้ดูกัน วันนี้เรามาเยี่ยมบ้านสวนของน้องสาวค่ะน้องใหม่
กระท้อนยายเตรียมกระท้อนให้มิลลี่ลองชิมวันนี้ <laughs> ตอนนี้อยู่บ้านน้องสาวนะคะ อยากจะแนะนำคนนี้นะคะ น้องสาวน้องใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
<laughs> พี่หม่อมแล้วก็น้องใหม่นะคะ
Yeah, photo bomb.
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาแกะของฝากจากอังกฤษนะคะ จะมาดูว่าทุกคนจะรู้สึกยังไง ก็คือมีแค่ขนม
Well, I love this camera as well.
อ๋อแต่ ว่า
Really easy to use.
แต่ว่า I forgot a chocolate box. I can give it to them later. มันมีช็อกโกแลตที่เป็นแบบ
Give more.
ที่ซื้อมาแบบมันเป็นแบบช็อกโกแลตที่เป็นเซตหลาย ๆ อันลืมเอามา เดี๋ยววันนี้เอาเท่านี้ก่อนเท่าที่มี
Right, no kissing those teddies.
ก็จะเป็น บ้านแบบโบราณค่ะ บ้านแบบโบราณค่ะ
That's, um, I reckon.
ดูสิ
I, yeah, I
ในส่วนคลิปรีวิวของฝากนะคะ เป็นคลิปก่อนหน้านี้เนาะ คลิปนี้เลย ใครยังไม่ได้ชมคลิกเข้าไปชมย้อนหลังกันนะคะ คลิปนี้เรามารีวิวบรรยากาศบ้านสวนโบราณ แล้วก็การรับประทานอาหารอร่อยๆกับครอบครัวกันค่ะ
reckon one of our clean pots.
อืมสิ
Full of mints. Oh, at least I think they're mint. Are they? No, maybe not. Don't know I bought them.
What is that?
But they
Oh, that is like a play
for playing this.
play that you play that with Millie, isn't it?
Yeah.
Like
No, it's a mint. Do you want a mint?
no, it's not.
It definitely wouldn't be a good thing for the baby to drop on the floor anyway.
What are you doing on the chair?
Imagine cleaning all over.
มีปลา
Well, on the chair, get back on it.
That's the perfect size.
ครัวข้างนอก
ยังไม่เสร็จหรอก
โอ้โหน้ำยาป่ากินหอมมากหอมมาก
ยังไม่เสร็จเพิ่งตำ
ๆอืม
ไปแช่น้ำแร่มาพรุ่งนี้ช้า
อืมโหอันนี้แบบเป็น original แบบ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นแบบเหมือนเตาเตาแก๊สเตาถ่านเหรอยังไงเนี่ยอย่างเงี้ยเอออันนี้ทำเองหรือว่ามันมีอยู่แล้วกับบ้านนี้
ของน้าเหมียว
อืมเออนี่ก็เป็นแบบบ้านโบราณนะคะ
เอาแล้วผ้าห่มไว้
Be salt or sugar can be mixed together.
Bit of salt and a bit of sugar.
อื ม
I'm doing both.
I'm doing both. I, I bet you've put too much salt on.
<laughs>
But I haven't.
มีช้อนหนึ่งอันเหรอ
มีก็อยู่นี่ไง
Uh,
อู้ I have that. Mm, is that good?
no. Okay.
Without the salt, I try. Mm.
I'm gonna mix mine in a little bit.
Mm.
เนี่ย
Nice.
ข้าวมันไก่อดัมหม่อม
ไหนแม่ขอลองชิมสิ
ข้าวมันไก่อดัมอยู่บนโต๊ะน่ะ
ลวกอื้อหือพริกหนุ่มแม่ตำเองหรือเปล่าหรือซื้อจากตลาดเนี่ย
ตลาด
อืม
หน่อไม้ก็มีแต่มันไม่ได้แกะให้
อืมดูสิดูสิ
อ่ะของอดัม
โอ้ผักหอมหอม
แกะเอาเอง
หอมมาก
อันนี้น้ำซุปถ้วยน้ำซุป
จาน
นี่อยู่เนี่ยใส่เลยน้ำจิ้มเอาออกแค่สองนะน้ำจิ้มมีเยอะมาก
อืม
แกะหน่อยน้ำซุปอ่ะแกะเยอะไม่พอ
จ้าเอ
ข้าวมันไก่ใส่ปากให้มีสาวได้เลย
อืมเดี๋ยวป้อนนางอืมมีข้าวมันไก่ข้าวมันไก่อร่อยอร่อย
ถึงแม้ว่าจะเป็นบ้านเก่าๆธรรมดานะคะ แต่ในความรู้สึกของหม่อมหม่อมว่ามันน่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เพื่อนๆก็เลยอยากจะเอาบรรยากาศแบบเนี้ยมาแชร์ให้ได้ชมกัน บรรยากาศบ้านตกแต่งแบบง่ายๆนะคะ แต่ว่ามุมต่างๆก็ดูอบอุ่นดีนะคะ วันนี้แม่แหม่มก็ทำขนมจีนน้ำยาป่าให้หม่อมกินค่ะเพื่อนๆ ต้องบอกเลยว่าแซ่บมาก มันใส่เครื่องในมีเลือดด้วย แล้วก็มีตีนไก่ โหแซ่บสุดๆเลยนะคะ ก็เลยอยากจะเก็บภาพบรรยากาศการกินอาหารร่วมกันมาฝากทุกคนค่ะ
นี้คือไก่ ไก่อยู่ในห่อข้าว ต้องเป็นแบบเป็นจานสังกะสีเนาะฉันจะได้แบบ feeling อันนี้เป็นสังกะสีแบบสังกะสีเหรอพลาสติกเป็นจานพลาสติกที่เหมือนจานสังกะสี
จานเมลามีนสังกะสี
<laughs> เป็นจานเมลามีนที่เหมือนสาจานถังสังกะสีช้อนส้อมกินไก่นะคะ
อืมไก่น้ำยาป่า
น้ำยาป่าอื้อหืออื้อหือ
อืม
แซ่บๆจ้าขอบคุณเจ้าภาพ <laughs> คนนี้คนนี้ดูสภาพคนนี้โอ้โหร้อนมาก
อื ม
ร้อนมากโอ้ง่วงเหนื่อย โอเค
ส่วนมิลลี่กับ daddy นะคะ กินน้ำยาป่าไม่ได้เนาะ แม่แหม่มก็ซื้อข้าวมันไก่มาให้ เอ่อ ลูกเขยแล้วก็หลานสาวนะคะ
ห้องแม่บอ
อืม เห็นไหมคะกินกันอร็ดอร่อยนะอันนี้ก็เป็น
ไป ไม่มีเตียง
โอ้โห
คุณพ่อของหม่อมนะคะนั่งอยู่หัวโต๊ะเนาะ
น้ำพริกกลับมา
ผักกับแกล้ม
อืม
หอมๆ อร่อยมากๆเลย ถ้วยนี้นะ หมดไปสองถ้วยเลยค่ะ
Daddy Daddy อยากขี่มอเตอร์ไซค์จะไปเช่ามอเตอร์ไซค์
อร่อยมากแล้วก็ ตอนนี้นะคะ อดัมก็กำลังจะขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกไปซื้อผ้าอ้อมให้สาวน้อยเมริสา
nappy ไม่ได้เอามา อ๋อห
เพราะว่า
มาแล้วเบินเบิ
เราลืมเอาติดรถมานะคะ ก็คือคุณสามีเนี่ยคิดถึงการขับรถมอเตอร์ไซค์ในเมืองไทยมากๆเลย
น Enjoy ต้องกอดเอว Daddy นะ
ตอนแรกก็ว่าจะกะเช่ารถมอเตอร์ไซค์มาขับเล่นนะ
give
เพราะเขาคิดถึงการขับรถในเมืองไทยนะ
like give him a hug.
เผอิญ ว่า
Kylie, otherwise you fall off the motorbike.
ลืมเอาผ้าอ้อมมา แล้วก็มันมีเซเว่นอีเลฟเว่นอยู่ห่างจากบ้านไปประมาณไม่กี่นาทีนะคะ
อ๋อ
ก็เลย
เอ้ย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 
ได้โอกาสในการขี่รถมอเตอร์ไซค์ ดีอกดีใจกันใหญ่เลย
กอดเอวกอดเอว
แล้วก็ไฮไลท์ของวันนี้ก็คือเราจะไปชมสตูดิโอของน้องสาวนะคะ
Go.
หรือว่าน้องใหม่นั่นเองนะคะ เขาก็จะมีช่อง YouTube เกี่ยวกับการบำบัดจิต แล้วก็การฝึกสมาธินะคะ แล้วตอนนี้เธอก็เป็นโค้ชด้านนี้เต็มตัวแล้วด้วยค่ะ
นี่คือเอ่อสตูดิโอของ ใหม่นะคะ ของน้องสาว ดูซิเขามีแบบไฟแบบว่า
Yeah.
<laughs> มีไฟของฉันก็มีแต่ว่าของฉันจะต้องเซ็ตแล้วก็เก็บนะ นี่คืออะไรอ่ะไอเนี้ย
เป็นเหมือนสปอตไลท์อะ
โอ้โห
ระวังเมลิสาเด้อระวังเมลิสาเด้อ
อันนี้ก็คือ ไฟ
ระวังหัวเมลิสาเด้อ
อันนี้ก็คือ เหมือนสำหรับไมค์เหรอ
จะไม่ติดกล้องได้ก็ติดกล้องที่นี่เวลาแบบเราอยากติดตรงนี้
โอ้โห
ดูเมลิสา
อ้าวเด็กหลังกล้อง
โอ้โห
โอเค
อันนี้ก็สปอตไลท์อีกตัวหนึ่ง
ระวังหัว
ใช่ใช่เอาไว้เอาไว้เป็นฉาก
แพงไหมอย่างเงี้ย
สองตัวนี้พันสองตัวนี้พันหนึ่ง
Nine million pounds.
อ๋อก็ไม่น่าเกลียดนะ
พันสอง
ก็โอเคอ่ะ เออ ก็มีไฟ
Whoa.
แล้วก็ a spotlight two spotlight
สตูดิโอ
studio yeah oh it's got microphone two microphone
ระวังเมลิสา
อืม
Wow.
อืม
So which which part do you wanna interview?
His studio's about as big as our bedroom.
Is it?
And you,
Yes, probably same size.
like you think about how big your studio is, which is probably about the size of this desk. Your whole the
Ah.
Yeah.
whole room is probably the, actually smaller than this desk.
Yeah. Um, I just use my sewing room to be my studio.
Mm.
So probably like half of this
<laughs> Yeah.
Who, oh, she opened it.
is my studio.
Oh,
<laughs> She opened it. <laughs>
turn the lights on.
Oh yes, she turned the light on.
Set, getting it set up.
Yeah.
If
So
Got to shine it on the bottom.
ooh, how are you?
มีโอ้โห ตกแต่งด้วยแมว คือใหม่จะชอบแมว three M I Q I three most important question อือหือ อืม Weekly plan.
มันเป็นยังไงไม่อยากให้ดำรู้สึกไม่สบายใจ
ก็คือไม่อยากให้เขาเสียใจเราก็เลยขอโทษ อืม
อืม มันน่ารักมากเลยนะเออจริงๆแล้วแบบเออคือมันอยู่แค่บางคู่มันไม่ขอโทษกันด้วยซ้ำแต่เธอแบบตัดสินใจทั้งนั้นที่แบบเออฉันฉันไม่ได้เป็นฝ่ายผิดแต่ฉันก็ตัดสินใจที่ฉันจะแบบขอโทษก่อนเพราะว่า
ตัวหม่อมเองก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนักหรอกว่ามันคืออะไรนะคะ แต่ว่าวันนี้หม่อมจะมาลอง
เธอรักเขาอะ ไม่อยากให้เขาเสียใจท้ายที่สุดแล้ว
ทดลองบำบัดจิตเพื่อบรรเทาความโกรธของตัวเองดูค่ะ
น่ารักมากแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเธอรักตัวเองมากพอที่จะไม่โฮความโกรธนั้นเอาไว้
เรื่องนี้เป็นแค่ส่วนน้ำจิ้มในคลิปนี้นะคะ แต่คลิปหน้าหม่อมจะพา
ใช่ เพราะว่า
อันเนี้ย
เพื่อนๆไปเจาะ
ถ้าเกิดว่าถ้า
โคตร
ลึกเรื่องนี้กัน
เกิดว่าฉัน
หม่อมจะเล่าถึงประสบการณ์การปล่อยวาง
โฮความโกรธตัวเองไว้มันก็ ทำร้ายคนอื่น
การพูดคุยกับตัวเองเพื่อทำความเข้าใจความรู้สึกที่อยู่ข้างใน
ไม่ใช่ทุกคนจะทำได้
ซึ่งหม่อมหวังว่ามันจะเป็นอีกหนึ่งมุมมองดีๆให้กับใครหลายๆคนที่กำลังอยู่ในช่วงอารมณ์ดิ่งโมโหโกรธหรือว่ากลัว ได้ลองนำไปใช้ประโยชน์กันดูนะคะ และนี่ก็คือตัวอย่างตอนหน้านะคะที่จะมา
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามัน ฉันเป็นยังไงแต่พอฉันได้ ฟังเธอแล้วฉันก็รู้สึกว่าฉันก็อาจจะ
break down ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ก่อนที่จะเริ่มการ
ทำอะไรบางอย่างหรือเปล่า <laughs> รู้สึกดีตัว
therapist นั่นเองนะคะในวันนี้คลิปนี้หม่อมก็อยากจะให้ทุกคนได้เห็น
ดีกับตัวเองขึ้นมาหน่อยนึง
เธอเป็นแม่แล้วเป็นพี่สาวที่เก่งมาก
ชีวิตธรรมดาของครอบครัวของหม่อมค่ะ ปกติหม่อมจะนั่งพูดคุยกับเพื่อนๆอย่าง
เธอไม่ใช่เก่งธรรมดาเธอเก่งมาก
อ๋อ
เดียวเนาะ ซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้จักตัวตนจริงๆ แล้วก็ชีวิตครอบครัวของหม่อมเลย วันนี้ก็เลยอยากจะเอาภาพบรรยากาศที่ครอบครัวได้กินข้าวร่วมกันในวันหนึ่งนะคะ มาแชร์ให้ได้ชมกันแบบนี้ล่ะค่ะ หม่อมก็หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนคิดถึงครอบครัวที่อยู่เมืองไทยนะคะ หม่อมไปก่อนแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็รอชมคลิปหน้านะคะ รับรองว่าเร็วๆนี้แน่นอนค่ะ ไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
ภูมิใจนะที่แบบ มีใหม่เป็นน้องสาวที่แบบว่า พี่บอมก็ไม่ได้อยู่ที่นี่อะไรเงี้ยใหม่ก็ดูแลแม่แล้วก็ดูแลพ่อซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม